นี้วันนี้จะพาทุกคนมากินนี่นะครับ ผัดเผ็ดหูหมูนะครับผม มาดูกันเลยครับผมใส่น้ำมันลงไปแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่ กระเทียม พริกพริกโขลกนะครับหยาบหยาบ พริกแกงหน่อยนึงนะครับ ผัดให้หอมก่อนครับผม ได้หูหมูต้มมานะครับ นี่ครับทุกคนหูหมูต้ม ผัดให้หอมเลยนะครับ พอหอมได้ทีแล้วเราก็ใส่หูหมูลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ ไปเราก็ใส่ รสดีครับผม ปรุงเครื่องด้วยรสดี น้ำตาลครับผม ไปก็ผงนัวครับ รสดีน้ำตาลผงนัว น้ำปลาครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับผม เผ็ดกะเพรา หูหมูต้ม น้ำหน่อยหนึ่งนะครับผม น้ำหน่อยหนึ่ง เริ่มหอมแล้วครับทุกคน สีสันน่ากินมากครับผม ต่อไปก็นี่เลยครับผม กระชาย พริกไทย แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปครับ เป็นพริกไทยอ่อนนะครับ พริกไทยอ่อนสดกระชาย ใบมะกรูด ต่อไปที่ขาดไม่ได้ครับผม นี่ครับทุกคน กะเพรานะฮะกะเพราป่าใส่ไปเลยครับ เป็นวิธีครับผม ขั้นตอนสุดท้ายใส่กะเพราลงไป หอมมากครับทุกคน ลองไปทำกินดูนะครับ ผัดเผ็ดกะเพราหูหมูต้ม ดูทุกคน โอ้น่ากินมาก กินหน่อยนึงครับ แซ่บมากทุกคน ปิดแก๊ส เทใส่จานเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน นี่สีสัน มามากินด้วยกันเลยครับ